สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่บ้านของแม่น้องเนตรนะคะท่านผู้ชมคะซึ่งงวดที่ผ่านมาแม่น้องเนตรก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยตามตัวเด็ดๆจากแม่น้องเนตรไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของ แม่น้องเนตรแล้วนะคะท่านผู้ชมคะก็วันก่อนที่แอดมาขอโชคขอลาภกับต้นกระท้อนนะคะ กับพี่สร้อยนะคะแล้วก็ แม่น้องเนตรไปส่องดูทีหลังนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มองเห็นตัวเลขแล้วนะคะ วันนี้แอดกลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดนะคะก็เลยมาตามตัวเด็ดๆกับแม่น้องเนตรไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ แม่น้องเนตรกันนะคะแล้วก็คุณยายนะคะว่างวดนี้ได้ตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวไปพูดกับคุณยายน้องเนตรกันเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณแม่ก็กินข้าวอยู่นะคะ สวัสดีค่ะคุณยายอ๋อคุณยายกำลัง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ตอนนี้
ให้นมหลานเนาะ
น้องเนตรกำลังกินนมอยู่นะคะท่านผู้ชม
น้องเนตรหิวนมบ่น้องเนตร
แม่น้องเนตรกำลังกินข้าวอยู่นะคะ ก็คุยกับคุณยายเทนสวัสดีค่ะคุณยาย
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับน้องเนตร
อ๋อ
โป๊เลยนะครับ
<laughs>
จำมั่มเลยน้องเนตรโอ้ยตัวใหญ่มากเลยน้องเนตรวันนี้ยายมาขอโชคขอลาภกับน้องเนตรไปฝาก เอฟ ซี นะครับ เนาะน้องเนตรเนาะ
ให้โชคหน่อยเด้อลูกเด้อ
เขาให้โชคคุณแม่มาสามงวดติดแล้วน้อยคุณยายเนาะ
อืม
อ๋อ แล้วงวดนี้แม่น้องเนตรได้หรือยังคะคุณยาย
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
เอาต้นกระท้อน
กับต้นกระท้อนเพราะว่างวดก่อนแม่น้องเนตรก็มองเห็นหนึ่งแปดจากต้นกระท้อนเนาะ
เมื่อก่อน จ้า
อ๋อ
วันนี้แม่น้องเนตรไปดูแล้วใช่ไหมคุณยาย
อืม ดูแล้วดูแล้ว
อืมดูแล้ว
อ๋อค่ะ
โอเคได้ได้
อ่าอ่าอ่าน้องเนตรเป็นอะไรเนาะน้องเนตร
กินไม่อิ่มมาลูกเนาะ
โอ้
โอ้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 งอแง
ง่วงนอนเหรอ
เป็นไงไงอ่ะ
งอแง
เออ
อ๋อมันโนเต
ง่วงนอนมั้ง
มันร้อนใครปิดพัดลม โน อ่ะ
ง่วงนอนหรือเปล่า
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชม้ดูตัวเลขนะคะ
โอ เออ
ว้าสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไรเป็นไรโอ้ง่วงนอนบอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืม
สงสัยง่วงนอนมั้ง้
โอ ง่วงนอน
ง่วงนอนเออกินไม่อิ่มหม้อ
อืม
อืม
จะเอจะเอสุดหล่อสุดหล่อ
กินอีก
เอออย่าร้องสิอย่าร้องสิอ่า
น้องเนตก็คุยนะคะ
อืออือ
เขาคุยกับน้าสร้อยเนาะน้าสร้อยเป็นโอ้เป็นยายเนาะ
เป็นยายจ้าจ้า
ยาย
อ๋อ
จ้าเอ อือ
อืมคุยกับยายสร้อย
อือ จ้าเออะจ้าเอ จ้าเอ อืออือ
เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมก็ตัวเลขจากต้นกระท้อนแม่น้องเนตรก็จดให้แล้วนะคะ
อืม
ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆนะคะ
ยะอีอ่ะกินนมกินนมกินนมติดเอง
ก็จากต้นกระท้อนนะคะก็มองเห็นเป็นสี่ตัวนะคะ
เอ็ดบ่
จะมีแปด
เอ็ดเองอ่ะ
มีแปดมีเจ็ดมีหนึ่งแล้วก็มีห้าข้างล่างนะคะท่านผู้ชม
มัมติดนะมัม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 บ่มัมมัมเอ็ดเอง
มันเอ็ด
เอ็ดว่า
มันเอ็ด
แล้วก็ลองจับคู่ดูนะคะ
เอ็ด
มีแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะ
เอาไปสิ
ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่น้องเนตรก็มองเห็นเป็นหนึ่งแปดนะคะ
น้องอะไรนะจ้ะ
อุ้ยลืมลืมเขียนหนึ่งแปดเนาะเพราะว่า
ยาโท
หนึ่งแปดมันมาแล้ว
อืม
แปดหนึ่งลืมเขียนแปดหนึ่ง
เขียนเลย แปดหนึ่งเดี๋ยวเขียนให้นะ
อ่ะเขียนแปดหนึ่งด้วยเพราะว่ามี
เอาเอาห้าแปดด้วยไหมหรือว่าไม่ต้อง เอาแปดหนึ่งเนาะ
แปดหนึ่งเพราะว่าหนึ่งแปดมาแล้วเนาะ
แปดหนึ่ง ห้าแปดเอาไหม มันก็จับคู่หมดไง
อ่ะลองจับดู
ห้าแปด
ยิ่งจับก็ยิ่งเยอะค่ะท่านผู้ชม
อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปกลับเอาเอง
นี่นะคะ ตัวเลขของแม่น้องเนตรในงวดนี้นะคะ
เนี่ย
ท่านผู้ชม
เออกระท่อมละสังขารบ้านเป็นเนี่ย
จาก ต้นกระท้อนนะคะ มองเห็นเป็นสี่ตัวนะคะ ท่านผู้ชม
อ่า
แปดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้า
เดี๋ยวเจ๊อะไรนะ
เด้แกมันชับเมมเด้
นะคะ ก็จะมองเรียงกันแบบนี้นะคะ
ชับเมม
ท่านผู้ชม
ชับเมมเมมดีชับดิเมมชับเมมดี
อันนี้แอดก็ ตัดให้นะคะ มีแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็ห้าแปดแปดห้านะคะ ก็ตัวเลขแม่น้องเนตรก็มีแค่นี้นะคะ ท่านผู้ชมจากต้นกระท้อนนะคะ
อืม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 
แต่ว่าจะมีอีกใบหนึ่งนะคะ เห็นแม่น้องเนตรเขียนไว้นะคะท่านผู้ชม
น้องน้องเนทเออ
เดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ
ยายก็ไม่รู้
อ่าอ่า
ก็ตัวเลขของแม่น้องเนตรจะซื้อในงวดนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะตัวเลขก็ จะมีหลายหางนะคะ ท่านผู้ชมมีแปดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้าแปดเจ็ดเจ็ดแปดหกสี่สี่หกแล้วก็สี่เก้านะคะ เก้าสี่สี่เก้าเก้าสี่สามห้าห้าสามนะคะ ตัวเลขของแม่น้องเนตรที่จะซื้อในงวดวันที่สิบหกนี้นะคะ ท่านผู้ชม ให้พิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ ก็ไม่รู้นะคะว่าแม่น้องเนตรได้มาจากไหนอีกนะคะหกสี่สี่หกได้มาจากไหนคะคุณยาย
ไม่รู้เหมือนกันแหละ
อ๋อ แต่ว่าจดไว้ที่จะซื้อเนาะคุณยายเนาะ
จนเราเดินจะซื้อ
เพราะว่างวดก่อนก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะคุณยาย
จ้ะ
อืม ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขของแม่น้องเนตรนะคะ ท่านผู้ชมคะ ใบนี้เป็นฉบับจริงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้แอดก็
คัดโลกนะคะ
จด คัดลอกมาเนาะจากต้นกระท้อนเลขต้นกระท้อนนะคะแต่ว่าหกสี่สี่หก สี่เก้าเก้าสี่สามห้าห้าสามก็
มาจากทะเบียนรถอืมห้าห้าสามนี่ทะเบียนรถ
อ๋อห้าสามจากทะเบียนรถบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายอะไร
อืม
ให้พิจารณาดูนะคะให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะท่านผู้ชมชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็หาแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆมาฝากแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ แอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญวาสนานะคะท่านผู้ชม เพราะว่า แม่น้องเนตรก็ถูกมาสี่งวดติดแล้วเนาะคุณยาย
อืม
ใช่ไหมคะคุณยายอ๋อสี่งวดติดแล้วนะคะท่านผู้ชมก็ได้โชคกับน้องเนตรเนาะ ไอตอนที่วันเกิดก็ออกงวดที่ผ่านมาเนาะเจ็ดสองแล้วก็
แล้วก็สี่หกนี่ก็อันนี้พศนี่
น่า น่าจะเป็นพศ
เออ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 พศ
ของน้องเนตรเนาะ พศเกิดสองห้าสี่หกเนาะ
อืม อืม
เพราะว่าน้องเนตรก็สามเดือนแล้วเนาะยาย
อืม
สามเดือนกว่าๆเนาะ
สามสี่หก เอาอีก
สองห้ากับ
สี่
หกสี่สี่หกเนาะก็สองห้าหกสี่เนาะ
ไม่ใช่ หกสี่สี่หก
อืมอืม
ยาย น่าจะเป็นเลขพศเกิด
พศ
อืมพศก็เกิดเออพศ
ของน้องเนาะเพราะว่าวัน
พศยังไม่ออก
พศยังไม่ออก
วันเกิดก็ออกแล้วเวลาก็ออกแล้วเนาะ
ก็ออกแล้ว อืม
เหลือพศอย่างเดียวบ่ยาย
เรือพศ ยังไม่ออก
เออ เรือพศ
ก็ไม่แน่เนาะคุณยายเนาะ
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่นะยายเนาะมีลุ้นไหมคะคุณยาย
<laughs> อ่ามีมีนี่นี่แม่มันซื้อนี่สี่หกนี่
อ๋อเอาตามแม่น้องเนตรเลยเนาะ
แล้วคุณยายไม่ซื้อเหรอ
อืมยังไม่คุณยายไม่มีตังค์ซื้อหรอก
เออคุณยายไม่มีตังค์ซื้อ
จ้า
ให้คุณลูกซื้อแทนเนาะ
<laughs> ลูกซื้อแทน
นี่นะคะน้องเนตรกำลังนอนกินนมจ้ำม่ำเชียวน้องเนตรอร่อยไหมครับจ๊ะเอ๋อร่อยไหมครับ
คุณยายโอม
จ๊ะเอ๋ บอก เอฟ ซี ยายหน่อยนะน้องเนตรนะถ้าถูกเดี๋ยวยายแบ่งตังค์ให้กินขนมนะน้องเนตรนะให้ยายถูกก่อนเนาะเพราะว่ายายไม่ถูกมาสองงวดแล้ว
ฮะ
นี่นะคะท่านผู้ชมอันนี้คือตัวเลขของแม่น้องเนตรนะคะ
เอ๊ะ อ๋อจ๊ะ
ที่ดูจากต้นกระท้อนนะคะวันนั้นที่ว่าขอหวยจากต้นกระท้อนนะคะแต่
โอ้ แล้วเอ้ยจับกันยังยังก้าวเลยจับยังก้าวเลยจับ
จับก็
แต่
ก่อนที่สาม
แม่น้องเนตรไม่ได้ไป
นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขจาก คอน้องเนตรนะคะท่านผู้ชมพอดีคุณพ่อมองเห็นเป็น หนึ่งหกนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมตรงจุดนี้นะคะจะมีตัวเลขขึ้นสีแดงนะคะ ตรงจุดนี้คุณพ่อบอกว่ามองเห็นเป็นเลขหนึ่งนะคะ ข้างหลังเป็นเลขหกนะคะท่านผู้ชมแต่ว่า
อืม
แอดมองไปคล้ายๆข้างหน้าเหมือนเลขสองข้าง ข้างหลังเหมือนเลขหกนะคะท่านผู้ชม
เอาน้ำไปกิน
ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่าตัวเลขก็ขึ้นให้เห็นชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม ก็การส่องการมองจะมองไม่ มองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะท่านใดมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะว่าน้องเนตรให้โชคคุณแม่มาแล้วสี่งวดติดนะคะ ท่านผู้ชมคะงวดนี้อาจจะเป็นงวดที่ห้าก็เป็นได้นะคะ คุณพ่อเขามองเห็นเป็นหนึ่งหกเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
แล้วคุณยายมองเห็นเป็นตัวไหนคะคุณยาย
โอ้ยยายมองเห็นมาห้าศูนย์เลยยาย
โอ้คุณยายมองเห็นเป็นห้าศูนย์ค่ะท่านผู้ชม คุณยายจะมองเห็นแปลกกว่าเพื่อนค่ะ
<laughs>
นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ เลขหกจะชัดมากๆนะคะ ก็คล้ายๆหนึ่งหกหรือไม่ก็สองหกนะคะ
อืม
ท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูโอ้พอดูไปดูมาเหมือนเลขสี่ค่ะคุณยาย เลขหนึ่งก็คล้ายๆเลขสี่เหมือนกันนะคะ
<laughs>
สี่หกหรือไม่ก็หนึ่งหกหรือไม่ก็สองหกนะคะ ท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม
เลยจะทำโอ้ยยังจะ
เพราะว่า เรื่องตัวเลขก็
มันเกินติดเอง
มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ทำแล้วก็โปก
เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ
ไปเลย
ท่านผู้ชม
นะไปห้อง
ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
อุ้ย
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้เอฟ
โอ้ย
<laughs>
ซีแฟนช่องของละออง
โปกก็ตัวให้เลย
channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับน้องเนตรนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ครับ
ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีบรรยายเอามั่ง